หลายวันก่อนมี โยมคณะหนึ่งมาหา ก่อนที่จะลากลับ โยมก็ บอกว่า อาจารย์ให้พรหน่อยนะ แล้วก็พูดต่อไปว่าเนี่ย จะได้โชคดีนะ มาก็บอกว่าเนี่ย เราทำดีเนี่ย มันง่ายกว่าโชคดีนะ เพราะว่าทำดีเนี่ยนะ มันทำได้เลย ไม่ต้องรอ จังหวะไม่ต้องรอเวลา แต่โชคดีเนี่ยนะ ไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่ แล้วก็ สำหรับหลายคนเนี่ยโชคดีมันต้องทำอะไรหลายอย่าง เช่นไปบนบานศาลกล่าว นะไปไหว้ท้าวมหาพรหม มันยุ่งยาก แล้วก็ ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทันที แต่ว่าทำดีเนี่ยนะ ทำได้เลย ทำได้ตั้งแต่อยู่วัดนะ ยิ่งกว่านั้นเนี่ย ทำดีเนี่ย มันมันเป็นหลักประกันแน่นะว่า จะเกิดผลที่ดี ส่วนโชคดีเนี่ยนอกจากไม่รู้จะมาเมื่อไหร่แล้ว หรืออาจจะไม่มาเลยก็ได้ ครั้นมาแล้วเนี่ยนะ ก็ไม่ได้เป็นหลักประกันว่ามันจะ ดีเสมอไปนะ อย่างคนที่โชคดีจนกระทั่งถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ย แล้วก็ลงเอยแบบแย่เลยก็มีนะแล้วก็มีเยอะด้วย อย่าง เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยมีพ่อค้าเร่คนหนึ่ง ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หลายใบด้วย ก็ได้เงินมาทั้งหมดประมาณยี่สิบล้าน ขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐเลยนะสมัยนั้นคนนี่ก็ยังอ่านหนังสือพิมพ์กันเยอะนะ ขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐ แต่ปรากฏว่า ไม่ได้มีความสุขเท่าไหร่เลย เพราะตอนหลังไทยรัฐก็พาดหัวข่าวอีกหน้าหนึ่งเหมือนกันหลังจากนั้นหนึ่งเดือนหรือไม่ถึงหนึ่งเดือนด้วยซ้ำ ว่า พ่อค้าเร่คนนี้ สดยาพิษฆ่าตัวตาย เพราะอะไรนะเพราะว่าพอ ถูกลอตเตอรี่แล้วเนี่ยเป็นข่าวเนี่ย คนก็แห่มา ที่ไม่เคยคบค้าหรือที่เลิกคบค้ามานานแล้ว ก็เสนอหน้า ต่างคนต่างก็อ้างบุญคุณหรือว่าอ้างสายเลือด อ้างความเป็นญาติมิตร เพื่อที่จะได้ขอส่วนแบ่ง ถือว่าเรียกร้องบุญคุณก็เยอะ แล้วพ่อค้าเร่คนนี้นี่แกก็ให้นะ หลายๆคนเนี่ย ได้แล้วไม่พอใจเพราะคิดว่า ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของยี่สิบล้าน ให้ฉันแค่หมื่นเดียวเหรอ ฉันอุตส่าห์ช่วยนะ ตั้งมากมายที่จริงไม่ได้ช่วยมากมายหรอกนะช่วยไม่กี่ร้อยไม่ถึงพัน แต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นเงินเงินก้อนใหญ่เนี่ย ที่สมควรจะได้รางวัล หรือเงินตอบแทนมากกว่านี้ คงคาดหวังว่าจะได้เป็นแสนพอได้หมื่นเนี่ยก็ไม่พอใจ โกรธ นะ เกลียด บางคนก็ถึงกับโทรศัพท์มาขู่ฆ่า ไม่ใช่ขู่ฆ่าเขาคนเดียวนะจะขู่ฆ่าลูกสาว เจอแบบนี้เขาเนี่ยเครียดเลยนะ พอเครียดมาเขาก็เลย เอาวิกซอลเนี่ยกรอกใส่ปาก เพื่อจะฆ่าตัวตาย วิกซอลนี่มันเป็นน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำนะ คนฆ่าตัวตายแล้วคนก็ใช้วิกซอลนี่แหละ แต่โชคดีนะ ลูกสาว เห็นแล้วก็ช่วยไว้ได้ทันล้างท้องทัน ผู้สื่อข่าวชาวเราก็ไปสัมภาษณ์นะ ที่ข้างเตียง พ่อค้าเร่คนนี้พอรู้สึกตัวแกก็พูดนะว่าเนี่ย ไอตอนเป็นพ่อค้าเร่เนี่ยหาเช้ากินค่ำเนี่ย มีความสุขกว่าเป็นไหนๆสุขกว่า ตอนถูกลอตเตอรี่ ไอตอนไม่ได้มีโชคมีลาภเนี่ยมันสุขกว่าตอนที่มีโชคลาภ เพราะโชคลาภเนี่ยมัน กลายเป็นทุกขลาภ บางคนเนี่ยพอ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้โชคลาภแบบ ไม่ทันคาดคิดนี่คงได้ประมาณ สิบยี่สิบล้าน ก็ กินเหล้าเมาสุรา แล้วก็เที่ยวกลางคืน เที่ยวอบายมุขนะ ติดจนติดอบายมุข ไม่เป็นอันทำงาน เที่ยวแสวงหาความสุขความสำเริง ติดผู้หญิง ถูกผู้หญิงปอกลอก เงินหมดอย่างรวดเร็วเท่านั้นไม่พอนะ เนื่องจากมันติดนิสัยเสพสุข นะเสพ ติดความบันเทิงเริงรมย์ก็เลย ตามเล่นการพนันอีก ก็เลยต้องไปกู้หนี้ยืมสิน ติดเงินเป็นหนี้ นะเป็นแสน ท้ายก็ต้องขายที่ ที่นา ก็กลายเป็นคนไร้ที่นา ไร้เครื่องมือในการประกอบอาชีพ ชีวิตย่ำแย่เลยนะ เพราะฉะนั้นโชคดีเนี่ยมันไม่ได้แปลว่า มันจะลงเอยดีเสมอไปนะ ไม่เหมือนกับทำดี ทำดีเนี่ย มันเกิดผลดีแน่นอน แต่ว่าทำดีที่ว่านี้ก็หมายถึงว่าดี ไม่ใช่แค่ถูกทำนองคลองธรรมหรือว่า มีศีลมีธรรมอย่างเดียวนะแต่หมายถึงการ ทำอะไรให้มันถูกต้องถูกกรณีด้วย เช่นขณะที่ขับรถก็มีสติ ไม่ใช่ เอาแต่สวดมนต์ จนไม่ได้สนใจ ถนนหนทางข้างหน้า หรือไม่ก็นึกถึง การทำบุญทอดผ้าป่าทอดกฐินขณะที่ขับรถความเร็วสูง ไอ้สิ่งที่คิดแต่ดีนะแต่ว่ามันทำผิดเวลา เวลานั้นกำลังขับรถก็ต้อง มีสติ เช่นเดียวกันนะข้ามถนนเนี่ยนะขณะที่ข้ามถนนก็ต้องมีสติ อย่างนี้เรียกว่าทำดี หรือถูกกรณีไม่ใช่ กำลังข้ามถนนก็คิดเรื่อง จะไป เจริญสติที่ไหนดี นะในช่วงปีใหม่สงกรานต์ จะไปกี่วันจะชวนใครไป ใจเนี่ยไม่ได้มีสติหรือรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับการเดินข้ามถนน แบบนี้ก็อาจจะโดนรถชนได้ นั่นคำว่าทำดีเนี่ยมันหมายว่าทำถูกกรณีด้วย ถ้าทำไม่ถูกกรณีแม้จะนึกถึงสิ่งที่ดีแต่ว่า ขณะที่กำลังข้ามถนนขับรถเนี่ยแล้วพอเกิดเหตุร้ายขึ้นมา ก็ไม่สมควรที่บอกว่าทำไมทำดีแล้วไม่ได้ดีทำไม คิดถึงเรื่องการ ทอดกฐินทอดผ้าป่าหรือว่าการ ไปปฏิบัติธรรมจึงต้องมาเจอข้อร้ายแบบนี้ ก็ไปโทษว่าเนี่ยทำดีไม่ได้ดี ทำดีในที่ที่มันถึงทำให้ถูกกรณีด้วย รวมทั้งการครองตนให้ดีด้วยนะ ถ้าครองตนดีเนี่ยมีโชคมีลาภเนี่ยมันก็เกิดผลดี ได้เงินมา ได้ ลาภมาก็ ไม่ ปล่อยใจให้เสียผู้เสียคนหลงไปกับ การเสพสุขการ เที่ยวหาความสุขสนานสนุกสนานหรือว่าการบันเทิงเริงรมย์ รู้จักอดกลั้นต่อกิเลส มีเงินเยอะแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้เงินอย่างสุรุ่ยสุร่าย อันนี้เราว่ารู้จักครองตนดี เมื่อครองตนดีเนี่ยนะ มีโชคลาภก็ใช้ไปในทางที่เกิดประโยชน์ เช่น ใช้เที่ยวแต่เล็กน้อย แต่ว่าใช้ลงทุน นะ ส่งเสริมการศึกษาของลูกนะ ลงทุนประกอบการค้าธุรกิจหรือว่าเก็บเงินเอาไว้เผื่อยามจำเป็นเนี่ย อันนี้เราว่ารู้จักครองตนนะ ก็เลยใช้เงินอย่างมีสติมีปัญญาไม่วู่วาม และถ้าเกิดว่าทำดีและครองตนดีซึ่งรวมถึงการรู้จักวางใจให้ดีนะ แม้จะไม่ได้เจอโชคแต่ว่าเจอเคราะห์ เจออุปสรรค มันก็กลายเป็นดีได้นะ ทำงานแล้วประสบความล้มเหลว แต่ถ้าคนที่เขาวางใจดีเนี่ย เขาไม่ทุกข์นะ แล้วเขากลับมองได้ว่านั่นไม่ใช่ความล้มเหลว อย่างมีนักประดิษฐ์ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งเนี่ย โทมัสเอดิสัน บางคนที่เขามีชื่อจากการที่เขา คิดค้น หลอดไฟฟ้านะ ที่เรามีหลอดไฟฟ้าใช้เนี่ย ก็เพราะ ผลงานประดิษฐ์คิดค้นของเขา เมื่อร้อยกว่าปีก่อน ตอนที่เขาเริ่มทำหลอดไฟเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือไส้ ไส้เนี่ยมันต้องมีความทน สามารถจะต้านทานไฟฟ้าได้ ตอนนั้นเนี่ยนะเขาก็ มัน เราก็รู้จักไฟฟ้าแล้ว ทั้งกระแสสลับทั้งกระแสตรง แต่ไฟฟ้าเนี่ยนะ มันจะทำให้เกิดแสงสว่างได้มันต้องอาศัยไส้ที่มีแรงต้านทานไฟฟ้าสูง พอไฟฟ้าเข้าไปแล้วเนี่ยไฟฟ้าผ่านเข้าไปแล้วมันก็จะแดง แดงก็เกิดแสงสว่าง สมัยตอนเด็กเนี่ยเรายังใช้หลอดไฟฟ้ากันอยู่ที่มีไส้ มันจะไม่สว่างนวลแบบนี้มันจะสว่างเป็นเหลืองๆแล้วความสว่างมาจากไฟมามาจากไส้ที่ ที่ร้อน ร้อนจนแดง และแดงจนกระทั่งสว่าง ทีนี้เอดิสันนี่ก็พยายามหา วัสดุ ที่จะทำ ไส้ ที่เป็นสื่อนำไฟฟ้าแต่ว่ามีแรงต้านทานไฟฟ้า สูงแล้วก็ทนด้วย ก็พยายามนะค้นหา วัสดุหลายอย่างนะ แม้กระทั่งเส้นผม หรือว่าอลูมิเนียมสารพัดโลหะ แต่ว่าจนแล้วจนรอดเนี่ยก็ไม่สามารถจะได้ไส้ที่ต้องการเพราะว่าไส้อันบางอย่างเนี่ย พอ โดนไฟฟ้าเข้าไปเนี่ยมันก็ขาดเลยให้แสงสว่างได้ปุ๊บเดี๋ยวก็ขาดเลย แต่เขาไม่ท้อนะ จนในที่สุดเขาก็ค้นพบนะ แร่ธาตุที่จะทำเป็นไส้ไฟฟ้าได้ไส้หลอดไฟฟ้าเรียกว่าทังสเตนนะทังสเตนเนี่ยมัน มันจะมีความทนทานแล้วก็มันก็ สามารถจะต้านทานไฟฟ้าได้มันไม่ใช่เป็นสื่อแบบตะกั่ว หรือทองแดงนะ อันนั้นแหละคือนะกำเนิดของหลอดไฟ ซึ่งพอมาถึงยุคเรานี่โอมันพัฒนาไปเยอะเลยนะ ใช้ไฟ ต่ำมากนะ ตอนที่ เอดิสันเนี่ยยังไม่ได้ยังค้นไม่พบ วัสดุที่ทำเป็นไส้ได้เนี่ย ใครๆว่าเขาล้มเหลว ป่วยการเสียเวลา แต่เอดิสันบอก ผมไม่เคยล้มเหลวเลย ผมเพียงแต่ค้นพบ หรือรู้ว่า หนึ่งหมื่นวิธีการเนี่ยมันไม่ work มันไม่ได้ผล น่าสนใจนะเขาไม่เคยรู้สึกว่าเขาล้มเหลวเลย ในสายตาคน ส่วนใหญ่ก็ว่าเขาล้มเหลว แต่เขาบอกเขาไม่ล้มเหลวเพราะเขาได้ความรู้ ความรู้ว่า มันมีพันที่จริงไม่ถึงหมื่นนะแต่เขาก็อาจจะพูดเวอร์ไปหน่อยนะ มันมีถึงพันวิธีที่ไม่ ไม่ work หรือใช้การไม่ได้ ก็เป็นความรู้อย่างหนึ่งที่มีค่ามาก อันนี้เราว่าเขารู้จักมองเป็นนะ เขาวางใจเป็นเพราะฉะนั้นเขาก็เลย ไม่ท้อ เวลาเราพูดถึงความล้มเหลวเนี่ยนะเราหมายถึงว่าไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าคนฉลาดก็มีปัญญาเนี่ย ขึ้นชื่อว่าทำอะไรแล้วมันไม่มีคำว่าขาดทุน มันมีแต่คำว่าได้อยู่ที่ว่าได้อะไรเรื่องสำคัญเขาคือได้ความรู้ว่า มันมีวิธีที่ ไม่ได้ผล งั้นคนเราเนี่ยถ้าว่าเจอ แม้จะไม่เจอโชคนะ แต่เจอเคราะห์เนี่ย หรือเจอสิ่งที่ไม่สมหวังเนี่ย ถ้าเขาวางใจเป็นนะ มันก็ ไม่เคยรู้สึกขาดทุน ได้เสมอ เช่นเดียวกันนะเวลาเจ็บเวลาป่วยเนี่ย หลายคนก็มองเป็นเคราะห์นะแต่ว่าคนที่ รู้จักวางใจเป็นเนี่ย เขาได้ประโยชน์นะ เขาได้เห็นสัจธรรมของสังขารเขาได้รู้ว่า ร่างกายเนี่ย มันต้องการการพักผ่อนมันต้องการ การปรับเปลี่ยนชีวิตใหม่ หรือบางครั้งความเจ็บปวดก็ทำให้เขาได้พบสิ่งดีๆจากการได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม นะได้ออกกำลังกายได้วิ่งจนกระทั่ง ได้พบความสุขจากการวิ่ง ร่างกายแข็งแรงหรือการได้พบปะผู้คน หรือการได้พบธรรมะได้พบความสงบ จากการได้ศึกษาธรรมได้ ปฏิบัติธรรม ถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยก็ไม่ปฏิบัติเด็ดขาด แต่ว่ากลัวตายเนี่ยก็เลยต้องขวนขวาย แล้วก็เลยได้พบธรรมะได้พบความสงบ คนเราเนี่ยถ้าว่า วางใจไว้ดีนะ แม้มันเจอเคราะห์เจออุปสรรค ก็ไม่ทุกข์นะแถมกลายเป็นดีไปได้ ในทางตรงข้ามถ้าเกิดว่า วางใจไม่เป็นนะ เจอโชค มันก็ กลับเกิดผลเสีย ได้ยิ่งแม้จะไม่ได้เจอโชคนะ ยิ่งไม่ได้เจอโชคแต่มีคนทักคนท้วง ถ้าวางใจไม่เป็นนี่ ก็เรียกว่าแย่ไปเลยนะ อย่างตอนนี้มีหลายคนมากมีหลายคนทีเดียวนะที่กังวลมาก เพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ย ปีนี้เป็นปีชงสำหรับคนเกิดปีนั้นปีนี้ หลายคน ที่เกิดปีนั้นปีนี้ก็ใจเสียเลย แล้วพอใจเสียแล้วนะ มันก็จะเห็นแต่ไอ้เรื่องแย่ๆทั้งที่มันก็เป็นธรรมดาของชีวิตที่มีทั้งเรื่องดีและเรื่องแย่ แต่คนที่ใจเสีย เพราะถูกทักว่าเป็นปีชงเนี่ย มันก็จะเห็นแต่สิ่งแย่ๆหรือถึงแม้จะไม่เห็น แต่ว่าก็ทำให้มันแย่เสียเอง อย่างเช่นพอมีความวิตกกังวลว่าเป็นปีชงก็เลยใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว พอใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเกิดความวิตกกังวลก็ทำอะไรผิดพลาดขับรถก็ผิดพลาด คุมเครื่องจักรก็มีปัญหา ก็เลยไปเข้าล็อกเลยนะว่าโอ้เนี่ยเป็นเพราะปีชงแท้ๆที่จริงไม่ใช่เพราะปีชงหรอกเป็นเพราะว่าความวิตกกังวลต่างหาก แต่จะว่าเป็นเพราะปีชงก็ได้นะเพราะพอวิตกกังวลเนี่ยไอ้ความวิตกกังวลก็เกิดจากการที่มีคนทักว่าเป็นปีชง พอวิตกกังวลเข้ามันก็เลย เกิดเรื่องแย่ๆจริงๆแต่ไม่ใช่เพราะปีไม่ใช่เพราะเคราะห์นะแต่เพราะการกระทำของตัวเองที่ วิตกกังวล เมื่อคนที่ไปหาหมอไปดูหมอ หมอก็ทักว่าเนี่ย เคราะห์คุณไม่ค่อยดีเลยนะเนี่ย เร็วๆนี้จะเกิดเคราะห์ร้าย คนที่ขวัญอ่อนนะเชื่อหมอนะ พอได้ฟังคำทำนายแบบเนี้ย หัวใจเสียเลยนะ เครียดเลยนะวิตกกังวล ออกจากร้านหมอเนี่ย เดินข้ามถนนนะ เพราะความกังวลเพราะความตื่นกลัว เพราะความวิตกเพราะหมอทำนายแบบนั้นเนี่ย ข้ามถนนก็เลยใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เลยโดนรถชนเอาเลย ก็เลยบอกโหหมอที่ทายแม่น ที่จริงมันไม่ใช่ว่าหมอหรอกนะไม่ใช่หมอทายแม่นหรอกเป็นเพราะการกระทำของตัวเองต่างหากที่ ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แต่มันก็มีส่วนนะเพราะว่า คำทำนายของหมอเนี่ยมันเป็นจริงที่เป็นจริงได้เพราะว่าคน คนที่เป็นลูกค้าเนี่ยนะ เขาวางใจไม่เป็น เขาเชื่อหมอแล้วเขาก็วิตกกังวล แต่ว่าเคราะห์ที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยนะคือถูกรถชนเนี่ยมันก็เป็นเพราะการกระทำของตัวเองต่างหาก เพราะวางใจไม่เป็น บางคนฟังคำทักคำทำนายของหมอก็เครียดนะกินไม่ได้นอนไม่หลับ บางทีมีโรคเล็กๆน้อยๆอยู่แล้วเนี่ย มันยิ่งลามนะ จนกระทั่งหน้ามืดนะความดันตก หรือว่าเกิดเป็นโรคหัวใจขึ้นมาทันทีเลย อาการกำเริบทันทีนะ ไม่ใช่เพราะดวงนะ แต่เพราะ ไอ้ความวิตกกังวลจากการที่ฟังหมอทักฟังหมอทำนายเนี่ยนะ เรียกว่าคำทำนายที่ทำให้เป็นจริงนะแต่เป็นจริงไม่ไม่ใช่ไม่เพราะคำทำนายแต่เพราะคนฟังเนี่ย เขาจิตตกนะ จิตตกก็เลยทำอะไรผิดพลาด เป็นความผิดพลาดเป็นเคราะห์ที่เกิดจากการกระทำของตัวเอง เนื่องจากวางใจไม่ถูกนะไม่ใช่เป็นเพราะดวงไม่ใช่เพราะปีชงหรอก งั้นจะว่าไปในการที่หลายคนเนี่ยไป ไปแก้นะปีชงนะ อย่าง ช่วงตรุษจีนนี่มีคนแห่ไปวัดเล่งเน่ยยี่ ไปแก้ปีชงเนี่ย แล้วหลายคนก็พบว่าโอ้พอแก้แล้วมันดีขึ้นนะ ก็มันจะไม่ดีได้ไงนะพอพอแก้ปีชงแล้วรู้สึกว่าเออหายวิตกกังวล พอหายวิตกกังวลเข้าเนี่ยอะไรมันก็ดูผ่องใสดูอะไรดูดูมันสว่างไสว แต่ก่อนนี่มันหมองมัวเหลือเกินนะเพราะว่าไป ไปคิดมากนะจิตตกเพราะถูกทักว่าเนี่ย ปีราศีนั้นราศีนี้เนี่ยปีชง พอไปแก้ปีชงก็สบายใจ เลยรู้สึกว่าอะไรมันก็ดีขึ้นนะที่ดีขึ้นไม่ใช่เพราะว่า ไปทำอะไรที่วัดนั่นหรอกนะ หรือว่าไปแก้เคราะห์ไปสะเดาะเคราะห์แต่เป็นเพราะใจมันสบาย พอใจสบายแล้วเนี่ยการทำอะไรมันก็ ดูราบรื่นแม้จะมีอุปสรรค มันก็ ไม่ได้เห็นเป็นเรื่องจริงจังไม่ใช่เป็นเรื่องเสียหาย ก็มองเป็นเรื่องธรรมดา แต่ทางตรงข้ามนะถ้าเกิดว่าไปไปเอาจริงเอาจังกับปีชงนะ ไอ้เรื่องธรรมดาธรรมดากลายเป็นเรื่องของ เคราะห์เรื่องของ อ่าซวยนะไปเลยนะ ไอ้เรื่องของใจเนี่ยสำคัญมากทีเดียว ถ้าว่าเราวางใจดีนะ แม้มันจะมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้น ร้ายก็กลายเป็นดีได้ ทำงานก็ประสบอุปสรรค ไม่สำเร็จแต่ก็ไม่เคยคิดว่าเป็นความล้มเหลว นะถ้าวางใจดีนะก็จะคิดว่าเออ เราได้เรียนรู้อะไรมากมาย ไม่มีคำว่า ล้มเหลวไม่มีคำว่าเสีย ไม่มีคำว่าเคราะห์มีแต่คำว่าได้ ถึงเวลา ทรัพย์สมบัติถูกไฟไหม้ถูกน้ำท่วม ก็ไม่โทษว่าเป็นปีชงไม่โทษไม่โทษเป็นเพราะเคราะห์ หรือว่าหมอซวยแต่มองว่าเออ เขามาสอนเรานะว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นของเราเลย ไม่มีอะไรที่เป็นของเราเลยของที่ อยู่กับเราก็อยู่ชั่วคราวเท่านั้นแหละ เหมือนกับเมื่อสองอาทิตย์ก่อนมีคน นะ มาหาแล้วก็บอก บ้านโดนไฟไหม้ นะ แต่เขาก็บอกเออโชคดีนะ ที่ไม่มีใครเสียไม่มีใครตาย นะทุกคนปลอดภัย แล้วก็ ภรรยาก็บอกว่าเออ มันได้เห็นจริงๆเลยนะมันไม่ได้เป็นของเราเลย นะไอ้ที่เราสะสมมา ทั้งชีวิตเนี่ย ท่านก็หายสูญไปกับกองเพลิง ต่อไปนี้ก็ คงจะไม่สะสมอีกแล้ว มันก็จะคลายคลายความยึดมั่นได้นะ อันนี้เรียกว่า เสียทรัพย์นะแต่ว่าได้ปัญญานะได้เห็นธรรม ซึ่งก็เรียกว่ากำไรนะไม่ขาดทุน แต่ถ้าเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะไม่ได้อะไรเลย อันนี้ขาดทุนแน่นอน เอดิสันเนี่ยนะเขาได้เยอะแยะเลยนะถึงแม้ว่า ใครๆมองว่าเขาล้มเหลว แล้วคนเราเนี่ยถ้าว่าเราได้อะไรต่ออะไรจากเหตุร้ายๆเนี่ย มันก็ไม่เรียกว่าเจอเคราะห์หรือว่าซวยนะ แต่ว่ากลับได้ประโยชน์นะจากสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งล้วนแต่เป็นต้นทุนในการดำเนินชีวิต นะ